วาย วาย เออ
เฮ้ยหัว
เออ คันอยู่กับอันบ่าวหมีแล้วก็บ่จักหัวบ่จักยิ้มบ่จักเว้าอ้อแออ้อแอ
เห็นบ่
บ้า หมวกนะแม่ ว้ายหนาวบ่มาดิ วันนี้ลมนะจ๊ะอากาศเย็น เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก นะ อย่ามาทำน่ารักกับฉันนะ ไม่
หัวขนาด
อย่ามายิ้ม บ้า อยู่กับคุณยายทวดนะวันนี้ อยู่กับคุณยายทวด ยายรวยขี้เกียจเอาแล้ว
เสียงยังไง
โอ้ย แต่ว่าอากาศเย็นนะท่านผู้ชมวันนี้ มันลมแบบเหมือนลมพายุ เอิญยายรวยไว้ วันนี้อยู่กับคุณยายทวด นี่
เมย นี่มันดี
หมวกนะแม่ บ่ได้อยากนั่งเฮ้ยเออบ่ได้อยากนอนเฮ้ยต้องต้องอุ้มนั่ง อืม มา ยายรวยไปเอาถุงตีนให้ อากาศหนาวผ่านบ่ใส่ถุงเท่า บ่ วาย วาย วาย
ดึก
ไอ้ยิ้ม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  กินข้าวแล้วบ่โอ้ย
ออกอีกเลย
มาเสร็จไหมยาย
ออกอีกเลย
เอ้ยอยากเว้าน้ำแล้วก็น้ำลายไหล อ่าน้ำนมไหลคืน อาบน้ำแล้วบ่ ฮะ
หนาวอยู่
หนาวบ่
ถือเสืออีบ่
มันไหลลงบ่คอ
ยังไหลลงคอบ่แม่
อะไรเสีย
แม่ มานี่ตีนนี่นี่นี่ดึงตีนนี่นี่ อ่ะสวัสดีป้าลุงเร็วๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ใส่ถุงเท้า มันหนาวพี่น้องลมวันนี้นะจ๊ะ อากาศเย็นพอค่ำมาพอ
บุญไปเอาแกงน้ำยุ่นนะ
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า คุณยายรอกินแกงอัน
ขากินแกงอันนั้นได้จ้ะ
ทากินแกงอัน ยอดพร้าวอยู่เอาไปให้ยายรุ่นแกงเพื่อนไปตัดยอดพร้าว
มันทั้งปีบ่แม่แม่แม่นถือข้าง
บ่แม่นแม่ใส่พิษข้าง มันปีน
พี่บอ ยายรวยใส่ไม่เป็นเลย เนาะ โอ้
ลงคอเปียกบ่ลูก
อารมณ์ดีแต่ส่วนใหญ่ก็บ่ได้ให้ดอก
คอเปียกบ่ลูก ถดลงอ่ะ
นี่นะมันอึอะอึอะ
อืม นอกจากแบบบ่สบาย
ซบเขานะ
ไอ้ข้างนี้ก็ใส่ปีนบ่นี่
ช่างไว้ไว้อยู่
เมาใส่ถึกแล้ว มีอันนี้ลงมาหูหัวใจ ไม่มือนี้ได้นอนสบาย
มันหนาวก็เลยอัน
อากาศเย็นเนาะลูก
เอาถุงเท้ามาให้ หลานใส่
นอนสบายแล้ว
เสื้อน่ะใส่บางแล้วมื้อนี้ เมื่อคืนเขาไปนอนห้องแอร์บ่
แม่น
อืม
เมื่อคืนนี่ฮ้อนช่องมือ
สิช่วยข้อหายคอเปียก
จนหนีเขาไปนอนห้องแอร์
โทษนี่
แต่มื้อนี้น่ะ
ฟองจุกชุ่ม
ใน
มืดฝนมืดมื้อ
นี่นะมันบนอยู่มันจะลูกมันจะ
อยากนั่งมันบ่อยากนอน
อะไร อะอึอะ
ไปนางรถอีนางปะ
เอาเอาไปใส่รถ
ไปเข้าบ้านไป
เรียรถ
เข้าบ้านเออเอามาแล้วบ่
เอา เอาไปใส่ ให้บอกมันเอือเอือเอาลอยกับบัวลอย
เอามานี่ คว่ำแล้วสองเดือนกว่าคว่ำแล้ว
เอามาใช่นี่
คอมันเหนียวเลยเช็ดคอมันก่อน
นะจ๊ะ แน่มันยังอีกฮะ
เอาบอกเอาหนามมาใส่
อยากว่าเอาน้ำเอาน้ำ
มองทำไม ฮะ
เงียนเบิ่งอยู่
เพิ่นมักอันคนเว้านำ
หัวได้นี่ก็ได้
เนาะ คันหมู่เว้านำน่ะก็ บ่จักเว้าบ่จักหัว
ตาใช้ ก็
คันยามมื้อเช้ากับอ่า ช่วงค่ำๆน่ะก็ออกมาได้ กลางเว็นออกมาบ่ได้
แหละ
แดด
คุณได้เป็นหัว
ยิ้ม
ไปอยู่ที่ใดก็เห็นได้นะโอ้ยเออเออ
เออ
เออ เออ
ตาจังจึ้งเทเลกหัวแล้วบัดนี้
เอามานั่ง เอามานั่งนี่
เอามาใช่เบิ่ง
มันย่างเลยได้หาจับตั้งจับยืนทุกปับ
โหมาสู่
แข็งแรงแล้ว
เพื่อเดือนหกมันสิบ่ย่างบ่สู่
ยันย่างกวนครบรอบหนึ่ง
ปกติเนี่ยจักเดือนเลยปีบ่เนี่ย
ปี
โอ้ย
บ่บางคนก็บ่ฮอด
ขวบ
เจ็ดแปดเดือนนะย่างแล้ว
ขวบเกิดเดือนที่สองกับบ่ย่างลางคนน่ะ
นางใหม่จะมาลงมือชะตาบ่
คำว่าเดือน
มันก็ยับมาพี่
คันบ่กายขวบ
อย่าไปนะห้ามยังไงตัวชะตาม
กายขวบพุ่นกันย่าง
บ่ฮะสิย่างจักดวกจักเอ่อจักขวบ
ใช่เมยนั่นกายขวบโอ้อันบ่ทันฮอดขวบเลยย่างก่อนขวบ
ใช่
อันนี้ก็สิก้อนขวบแล้วนี่ เดือนห้าเดือนหกเลยย่างแล้วจังหน่อยนี่
อืม
หันมาพี่หันมาพี่
ย่างแล้วนี่
หันมาพี่ หันมานี่
มันอืออะอืออะอยู่มันบ่ได้นี่
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
คุณหันไปหาภาษามีผู้ไป
อืม
ไว้
หันมานี่เร็วๆอีนางใบกอย หันมานี่ อยากเฮ็ดหยังบัดนี้
ไหวหยังอะ
มันดอยโพดจะเอาขึ้น <laughs> มันดอยโพดมันอยากมันอยากนั่งน่ะมันอยากอืมบ่อยากนอน
เบิ่งจับให้เพิ่นตรงๆก่อน
นั่น อืม เอาขึ้นอีกนี่ชันๆเนี่ย
อืม
อืม
อ้าว
ฮะ
เฮ้ยอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง ดึงหุ่น
วันนี้อากาศเย็นนะจ๊ะ
หันไปหาภาษามีพี่เร็ว เอ้ยเอาหันไปหาพ่อเฒ่ามี
อันนี้อาจจะเป็นเหลนพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นหลานเนาะ
โอ้เป็นย่อหัว กายชา
อันนี้เป็นรุ่นเหลนแล้ว
ที่หัวขึ้น ย่อหัวขึ้น
มันอยากนั่ง
มีสาวได้เห็นเลนแล้วเนาะ
อืม
อืม
เห็นเลนแล้วคุณยายได้เลนแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยหมูสาว
มันกินนมล้างอีเมเล่หักเอื้อม
ว้าย
สองเถือเอื้อม
อยู่บ่ได้
ซ้ำสินอนซ้ำสินอนซ้ำสินอนอุ้ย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 
ไปใช้ โอ้ยนี่จะแตกหรอก
อุ้ย อุ้ย
กูระว่ามันกี่ใบกวยวอน
อุ้ย
อืม
ว้าย ว้าย เอ้ย เป็นอะไรเหรอ ฮะ เป็นอะไร
สิยิ้มเลย
อ่า
ว่า
เว้า
เออ
มักเว้านำพ่อเฒ่ามีเลย
ทั้งหัวทั้งเว้า โอ้ย
อ่า
ปืน
อ่าเป็นอะไรจ๊ะ
เพิ่นมักพ่อเฒ่ามีเอ้ย
ฮะ หนาวไหม หนาวบ่ หืม แย่ โอ้
เฮ้ย
กันอำลา
อ้าว
อยู่อยู่อีแม่บไดี
อ้าว
เคยหัวเคยยิ้มเคยเว้า
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
อำลา
ฮะ
ไปอาบน้ำไหม
พูดว่าอะไร
ตาทิ้ง
ไปอาบน้ำ
เหรอ
เออ
อ่า
ว่า ปืนแทง ทั้งดิ้นทั้ง
หูเรื่องเลยพี่น้องจ๋าแค่สองเดือนกว่านี่หูเรื่องแล้วเออเฮาเว้าน้ำก็เว้าน้ำเด้ อืม ได้ยินหูตาสว่าง แม่นบ่ เออ
เออ
สิย่างละบ่ ฮะ สิย่างละบ่
เพิ่นเย็นอารมณ์ดี
เออ สิย่างละบ่ ว้าย มื้อนี้วันนี้อารมณ์ดีนะจ๊ะบ่ฮ้อนมื้อใดฮ้อนแล้วก็อยู่ยากแล้วก็ไห้
มือมันบอกกำเพื่ออะไรเป็นแข้งเป็นแข้ง
อยากนอนก็บ่ได้นอน อืม
คนน่ะมันบริพื้นได
มือมือบ่ค่อย
อืม
มือบ่ค่อยกำนะมีแต่แบ
มันแก้ก็บ่ออก
สิไปนอนไสมื้อนี้ ฮะ
นอนอยู่นอกก็ได้แล้วมือน่ะ
นอนไส เมื่อคืนนี่เขาไปนอนห้องแอร์นะคุณยายทวด
มันฮ้อนได้อากาศ
สองคืนแล้ว มื้อนี้นอนนอกเด้อ
อึกกระทึกอยู่
เด้อ
คำมันขี้ไห้กลางคืนเนี่ยชีเว
เออ เออ
มันไปบอกขี้ไห้แบบ
มื้อนี้ห้ามเปิดแอร์
เนาะ
อากาศเย็น หนาวแล้วมื้อนี้ อืม เออ
ทั้งหัวทั้ง
ว้าย
ทั้งเบา
ว้าย เอา สินอนไส บ่นอนนี่บ่ เมื่อคืนยายรวยนอนอยู่นี่เอา
เสียงว่าเขาสิได้แหละ
อ้าว รู้เรื่องนะจ๊ะสงสัยสิย่างก่อนนั่นขวบอยู่บ่
ขัดจูเมื่ออยู่บ้านนี่เอาเบิ้งบ้านนี่
อืมเงียบมิดอิ่มชิม
สิได้จักมือเด้
สิเมื่อเมื่อเมื่อนอนบ้านจะบ่
ย่านที่บาทตกมือนึงจะนั่นก็หอบไป
หืม
อืมก็หอบมาแล้วนะ
หอบมาท่อกัน
ได้ข่าวว่าสิเมื่อนอนอยู่บ้านเลยพี่น้องสร้างมาที่กระจกให้ยัง
ยังยังยังเฮิงอยู่พุ่นน่ะเพื่อเกือบสามเดือน
บ่
ว่าทุกคืนทำเป็นได้
โอ้
ประมาณว่ายังให้พ่อเฒ่าเลินมาอั่นเฮ็ดอันนั้นให้อยู่
สิเมื่อนอนบ้านบ่หือ
บอกพ่อเฒ่านะแม่
สิบ่ได้หอบกันออกมาอีกตี
เดือนหาเดือน
แม่มึงพ่ออีกนะ
ชื่อเดือนหามันสิฮ้อนเนาะ
บ่ อะจึงจึง
มันก็หอบไปหอบมาคือเก่าน่ะ
อะจึงจึง อะจึงจึงอะจึงจึง
เออยามแล้วก็เอาหอบมาน่ะ
ออกมาเล่นนำพ่อเฒ่ามีเร็วๆนะ
ว้าย
ขี่รถใหญ่ออกมา
ลูก
ว้าย
สิแล่นไปแล่นมาคือกัน
ว้าย เออแต่บ่มักอำมาลาอำมาลาเป็นตาย้าน
มายันไว้ก็แง่
<laughs> เห็นอำมาลาแล้วบ่ยิ้มบ่แย้มบ่
อืม
อำมาลาหนีป่าแล้วอำมาลาไปอยู่วัดแล้วว้าย
แน่มึงกูน่ะสิ
บ่
หัวมันขล้น
จื้อคนแล้วฮู้จักพ่อฮู้จักแม่ถ้าอยู่นำไผก็จำผู้นั้นได้อืมจำหน้าได้เบิดแล้วบ่
มันเห็นเลยเนาะอันนี้
เออ เออ
นั่นแต่
ว้าย
ใครเอาก็อยู่อยู่น้ำไผก็อยู่
ว้าย
อืม
มัน
ว้าย
มันเห็นกู
อุ้ยหมาหมาฮ้อง
เมื่อตื่น
ตื่นหมาฮ้องโอ้ย
นั่น
หัวตาสวยด้วย
โอ้เพจักมันได้ยาก
อุ้ยย่าน
โอ้ย
อุ้ยย่านอุ้ย
ทำกูไปอาบน้ำ
อุ้ยย่านบ่ตื่นเสียงหมาฮ้องตื่นเสียงหมาฮ้อง
หัว
เออ
เอาขึ้นเนี่ยอากาศเย็นได้ออกมาอยู่นอกนี่
หัวจักง่ายจักง่าย
ออกมาสัมผัสอ่าบรรยากาศด้านนอกเนาะอยู่แต่ในห้องแต่ละมื้อ
มันมักเย็น มันมักเย็น
เงียนเบิ่งนั่นของนี่
ว้าย หากระตื่นบ่นี่นะฮะ
แต่
ตื่น
โอ้มัน
สิได้
บ่ได้ทันได้นอนครับ
เล่นเมื่อยเล่นเลย
สิได้นอน
นอนในยิบเดียวนะ
อืม ซุมื้อนี้บ่ค่อยนอนเด้
คันนอนแล้วก็บ่ตื่นง่ายดอกมันก็ได้
ส่วนใหญ่กลางเว้นบ่ค่อยนอนแต่เดี๋ยวนี้หันมานอนกลางคืน
กลางเว็นบ่ค่อย
บ่
มันเล่นตั้งแต่แม่มันไป
นอนเด้
อืม
มันแต่อยากเล่นอยากขวำ
อืม ความได้แล้วท่านผู้ชม
มันเด็ก
ถ้านอนพื้นน่ะความได้เนาะ
กวมเธอหนึ่งมัน
อืมความมือละเทื่อสองเทื่อสิค้านแล้วมึงแน่
คันบ่ฮัดไว้มันก็ลุกเลยแล้ว
แค่สองเดือนกว่าสิค้านแล้วสองเดือนกว่าความแล้ว
มันหายใจไปผสมไปมันก็ปี้ออกเลย
สี่เดือนสงสัยสิได้นั่งอยู่
คู่เข้า
ยังกินนมแล้ว
ห้าเดือนคานหกเดือนเริ่มยืนเจ็ดเดือนนี่ย่างอืม
มันก็ลงหัว มันเชียนหัวแล้วก็
เนาะ เนาะ
กระลักกระไหล
เนาะว้าย
คอแข็งได้เพิ่นเมบแล้วเพิ่นเงยขึ้นมาเบิ่งได้
อืม
เออมันดึกได้
เวลาความมันก็หนักหัวหัวบ่ขึ้น
มันก็ปิ้นได้เองดิ
บ้า บ้า
ถ้าปิ้นบ่ได้มันก็เมบลงมันก็หันใจบ่ได้ติ่งดังตัวอันนี้มัน
ฮะ ไปนอน
ปิ้นได้
เข้าไปนอน อืม
มันเสียงมันมัด
น้ำหนักนี่เขาว่าหกโล
อืม ฮาโลนึง
แล้ว
มันหมดมัก
เหมือนหกโลกว่าแล้วบ่
มัดในคอจะ เนาะ บ่แม่นบ่แม่นเกือบโลแล้ว
แนมผู้นั้นแนมผู้นี้อยู่ บ่ มันตื่นนี่ ตื่นนี่
บ่แม่น
อืม
เกือบหกโลแล้วเนี่ยห้าโลปลายแล้ว
หันลอกแรกลอกแรกอยู่พุ่น บ่ได้ธรรมดา ธรรมดาที่ไหนแล้วฮะ เธอธรรมดาที่ไหนเล่า
มันมักหมวกบ่จัก
อืม
มึงรู้บ่
อยากลุกเล่นดินไปดินมานี่
อยากลุกอยากหยังเพิ่นนั่นแหล้ว
โอ้ ย หาวงะหาวเงย
แล้วก็หาคน
อยากลุก เออเมื่อยนอนแล้วก็หมู่บ่หยอกแล้วก็อยากลุก อืม
หมู่บ่เว้านำแล้วก็
อืม
แม่ย่างเอ้ย
บูดแล้ว
เย้
บ่หาย
เย้
เมื่ออยู่เลยอยาก
อยากให้อุ้ม
มาเนาะ
อ่าเมื่อยนอนเลยอยากให้อุ้ม
หายวันนี้คืออยากรับ
สงสัยอยากนอนแล้วล่ะ
โอ้ยมันมันก็ได้
อยากนอนแล้วนี่นะ
เออหายอยู่ไหม
บ่หาย อยากนอน
บ่แม่นอยากเลย
คันอุ้มไปอุ้มมาแล้วก็รับแล้วมัน
จะนอนก็รับแหละ
ไปไปไปนอนไป
กินนมรับ
ไปให้ยายรวยพาไปนอนไป
เชื่อจังบ่รับแหละถ้ามันรับจังนอน
อยากนอนนะ
บ่รับง่ายดอก
อุ้มจนรับจังได้ไปวาง
เทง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 
อยากหลับเบิ่งตาแล้วมันยัง
เทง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 
ฮะ อยากหลับบ่
เทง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 
อยากหลับบ่นี่ฮะ
โดย
อยากหลับ
โดย โดย
จมหยัง หึ เจ้าจมหยัง บ่ จมหยังบัดนี้ คือสีหูสีตาแหละ อยากนอนบ่ เออ อยากนอนคือบ่นอนซะ ฮะ สิเล่นอยู่นี่บ่ เออ เข้ามาสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วยังบ่นอนอยู่ มันสามทุ่มแล้วมาสี่เฮ็ดหยัง โอ้อย่ามาเถียง อย่ามาเถียง นอน อย่ามาต่อปากต่อคำ โอ้ย นอนได้แล้ว มันดึกแล้ว สามทุ่มแล้ว อาการเป็นยังไง หืม ทำไมไม่นอน บ่ ฮ้อนเพราะว่าฮ้อน หนาวเพราะว่าหนาว หนาวหรือฮ้อน ฮะ เออ สินอนจักโมงนี่ มันสามทุ่มแล้วเด้นี่ ฮะ คนอื่นเขาจะไปนอนแล้ว เฮิงบ่ได้สินอน บ่ มื้อเช้าบ่ หืม เออ มื้ออื่นเช้าอุ่นบ่สินอนนั่น หืม บ่ ทำไมไม่นอน อาการเป็นยังไง หืม อืม นอนได้แล้ว เลิกแล้ว สามทุ่มแล้วยังสิมาเล่นมือเจ้าของอยู่ สิมานั่งนับนิ้วอยู่นี่บ่ บ่ นอน เขาสินอนเบิดแล้ว คือนอนเดึกแท้มื้อนี้ อืม มาเล่นผู้เดียวอยู่นี่ล่ะ เล่นมือเจ้าของนี่นะ อืม ข่อยไปนอนป่าก่อนเด้อ เด้อ ข่อยไปนอนป่าก่อนเด้อ อยู่นี่เด้อ เอา หิวนมอะไรแล้วนี่ เริ่มสิดูดมือเจ้าของกันนี่ ตอนแรกอะอยากนอน
บ่ดูมันเสื้อกินนมบ่
เอาเอาเอา เริ่มหิวนมแล้วทีนี้ เล่นไปเล่นมาหิวนมแล้วดูดมือตัวเองแล้ว อุ้ยอุ้ย เล่นอยู่นี่แหละ เขาเขานอนเบิดแล้ว
กระเดกกระเดก
บ้านเฮาสามทุ่มนี่เด็กกะเด้
โอ้
อยู่นี่เด้อ คอยไปนอนก่อนเด้อ เด้อ อืมสิไปให้หลานหน่อยอยู่นี่แหละพี่น้อง
นอนนับนิ้วอยู่
เดี๋ยวสิไปนอนก่อน
เพื่อว่าอยากว่า
ไปหาอาบน้ำนอนวันนี้อากาศดีเนาะบ่ฮ้อน
เพื่อว่าอยากว่านับนิ้วค่ะ
ด้านนอกก็ลมแห้งแหง
นอนนับนิ้ว
อากาศกลับมาหนาวอีกแล้ว
นี่ผู้ใหญ่นอนรับปลามัน
อะไรพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ Good night ราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้เจอกัน นะ แยกย้ายไปนอน เข้าใจบ่อย่านอนเด็ก เด้อ
ยัง
อย่านอนเด็ก คอยไปนอนก่อนเด้อ เออ สบายดี สบายดี เล่นอยู่ผู้เดียวแหละนับนิ้ว